จันทร์ เสือ ใครอย่าลองดีอำนาจของคุณ ลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot 159 ดวงชะตาฟ้ากำหนด สิ่งดีๆถูกกำหนดเอาไว้แล้ว คนลายมือกากบาท ดวงจันทร์ เสือ จันทร์นี่เปรียบเหมือนกับจันทร์ซ้อนจันทร์ เกี่ยวกับด้านเขาเรียกว่ามนต์มหาเสน่ห์ทางด้านเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินก็ได้ โชคลาภก็ได้ก็มาทางด้านนี้ จันทร์ เสือใครอย่าลองดี อำนาจของคุณนั้นมีจริง คนเขาเรียกว่าบุคคลผู้นี้เขาเรียกว่าแช่งใครแล้วพินาศ แช่งใครแล้วติดเป็นอสงไขย ยืดยาวเป็นเขาเรียกว่านานตามกาลเวลา กี่ภพกี่ชาติก็ตามไป แช่งเอาให้มันพินาศ เอาให้มันอับจน เอาให้มันไม่เหลืออะไรเลย เพราะฉะนั้นจันทร์ เสือนั้นน่ากลัวเป็นอย่างมาก พลังจันทร์ซ้อนจันทร์ถึงกับคนใครบางคนถึงกับถอดเสื้อผ้าไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว ชุดชั้นในอะไรก็ไม่เหลือ เดินอาบพลังจันทร์ซ้อนจันทร์ แสงส่องนวลไปที่ผิวพรรณผุดผ่อง แล้วก็จะผิวก็จะหนาแข็งเป็นพิเศษ แต่ว่ามันนวล มันมีพลัง มันมีอำนาจ มันมีบารมี มีวาสนา พลังนี้ของคนลายมือกากบาท จันทร์ซ้อนจันทร์ เสือจันทร์วันเพ็ญ ติดตามให้เป็นอสงไขย สาปแช่งใครแล้วตกนรกหมกไหม น่ากลัวไหมล่ะครับ มันมีพลังอยู่ของคนลายมือกากบาท มีได้ครบทุกจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ มีครบทุกวันนั่นแหละครับ มีไปตามนั้น ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย แต่ว่ามันแต่ละวันก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นวันจันทร์เป็นวันมหาเสน่ห์ วันอังคารเป็นวันแข็ง วันพุธเป็นคนจิตใจอ่อนโยน แต่ว่าก็มีอำนาจบารมี ไล่ขึ้นไปตามแต่ละวัน คนแต่ละวันนี้จันทร์ เสือนี้มีอำนาจ ถ้าท่านบอกว่าหมั่นไส้เหลือเกิน คนลายมือกากบาท มีนะครับในคอมเมนต์พิมพ์มานะครับ มีศัตรูเป็นคนลายมือกากบาท ท่านอย่าเพิ่งคิด ว่าเขามีลายมือกากบาทจะเป็นไปตามดวงชะตานั้น ท่านอย่าคิด เห็นสิ่งไหนได้สิ่งนั้น แช่งใครแบบไหนก็ตัวเองเข้าตัวเอง ถ้าท่านรู้สึกอย่างนั้น คนลายมือกากบาทเป็นอย่างนั้น ท่านอาจวันดีคืนดี ลายมือกากบาทก็ขึ้นตรงกลางฝ่ามือของท่านเป็น X ตรงกลางหัวใจ บอกแล้วไงครับว่า กากบาทนั้นไม่ใช่อยู่ดีๆเกิดขึ้นตั้งแต่กำเนิด อยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาตรงกลางฝ่ามือของท่านเอง มีพลังอำนาจเป็นเสือ มันขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็หายไปได้ อย่างบางคนโดนเตารีดก็หายไป บางคนโดนน้ำร้อนลวกก็หายไป อยู่ดีๆมันหายไปได้ยังไง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนกับสำหรับดวงชะตาชีวิต ความอาฆาตแค้นโกรธเกลียดติดตามไปทุกภพทุกชาติ บางทีเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันท่านก็คิดเป็นอาฆาต ตามอสงไขยเลย เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน หมอซันบอกได้เลยว่าคนลายมือกากบาทอย่าท้าทายอำนาจของตัวเอง มันมีอำนาจติดตามตัวท่านอยู่แต่ท่านก็ไม่รู้หรอก บางทีอาจจะไปแช่งใคร อาจจะทำให้ใครโกรธเกลียดเขาแช่งมานะครับเคยได้ยินไหมครับคำว่าสะท้อนกลับไป สะท้อนกลับไปในที่นี้มันเป็นเรื่องราวต่างๆที่เรื่องราวลึกลับ มันมีเรื่องราวเขาเรียกว่าคนมีครู คนมีอาถรรพ์คนมีของดีของเก่าติดตามตัวมาทุกภพทุกชาติ ยายจำเนียร เอ็งทำกับข้าเอาไว้ เอ็งจำเอาไว้ ข้าจะสาปแช่งเอ็ง ให้ยาวนานเป็นอสงไขย ทำกับครอบครัวของข้าไว้ เอ็งเผาบ้านเผาเรือน เผาคฤหาสน์ของข้า ข้าจะสาปเอ็ง ให้ติดตามตัวไป ถึงแม้เอ็งจะมีอำนาจมีบารมี เอ็งก็จะไม่สมหวังในคู่รัก เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น มันมีติดตามใครบางคนที่บอกว่า หนูไม่สมหวังทางด้านเรื่องความรักกับเขาเลย ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไปหาหมอดู พอไปหาหมอดูหมอดูก็จะทักเกี่ยวกับทางด้านเรื่องสายมูเตลู อำนาจบารมีคุณมีใช่ไหม หมอดูจะทักแบบนี้ ใช่หนูมีอำนาจ หนูเกิดปีอะไร หนูเกิดปีขาน ดวงเสือใหญ่แต่ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นปีขานนะอาจจะเป็น ปีหนูปีชวดปีละกาปีอะไรก็แล้วแต่เป็นสัตว์เล็กก็ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องราวเหล่านี้อำนาจบารมีติดตามตัวท่านไป หมอดูเขาเลยทักว่าคุณดวงใหญ่เกิน ดวงใหญ่เกิน จนหาคู่ครองที่เทียบเคียงได้ยากมากๆหาคู่ครองได้เทียบเคียงยากๆจงไม่มีคู่เลย หรือว่าหมอดูทักว่ามีเทวดาคอยติดตามตัวท่านมา บางทีหมอดูท่านมีเซนส์นะเขามีเซนส์นะเขาสามารถสื่ออะไรบางอย่างได้เขาเลยบอกว่ามีเทวดาติดตามตัวท่านมาเขาเป็นเทพแต่ว่าเขาเป็นคู่ คุณไปเซ็นสัญญาคำมั่นสัญญากับใครแล้วหรือไว้หรือเปล่า จนเขาไม่ยอมให้ท่านมีคู่ การมีคู่นี้ไม่ใช่เรื่องราวต่างๆที่จะกำหนดเอาไว้แต่ว่า คู่คนนั้นมันไม่เหมาะสมกับท่านเทวดาเขาไม่ให้ท่านมีคู่ เขาไม่เหมาะสมอ่ะ มันยังมีความเจ้าเล่ห์มันมีความเจ้าชู้เขาไม่ให้ และท่านลองคิดดูนะ ท่านจะหาคน perfect มันไม่มีหรอกมันหายากนะแบบรักแท้ อยู่ใกล้ชิดกันไปตลอดไป ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รักท่านเป็นมากที่สุดพอเทวดาไปสัญญากับเทวดาไว้ กับคู่รักที่เกิดในชาติอดีตชาติ เขาเลยติดตามตัวท่านทุกอสงไขยยืดยาวเหลือเกินอสงไขย ตามตัวท่านตามติดไป ไม่ให้มีรัก เพราะว่าอะไรเขาอยากให้คุณเจอคู่ดีแล้วกว่าจะเจอคู่ดีเป็นยังไงโอ้โห เราถูกขังกักขังเป็นลูกคุณหนู ถูกขังอยู่ในกรง เราจะเจอคน ดีๆนี่มันหายาก แต่ว่าสำหรับใครบางคนที่ไม่ได้ถูกกักขังก็จะเจอคู่เยอะแยะมากมายไง นะครับลูกหลานเต็มเมืองลูกเต้าเต็มเมืองเขาถึงบอกว่าคนรวยมีลูกยาก บอกว่าบางคนเนี่ยรวยเพราะอะไรมีเทวดาคอยหนุนนำให้ร่ำรวย แต่ว่าทำไมมีคู่ยากเพราะว่าเทวดาเขาไม่ให้ท่านมีคู่เพราะว่าคิดว่าคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีคนนั้นก็ไม่ดีโอ้โห คนนี้ก็นักเลงคนนี้จะมาตบตีคุณหรือเปล่าเขาหวงเขาเป็นห่วง เขาก็ไม่เลยไม่ให้มีคู่ นะครับแต่สำหรับใครบางคนเนี่ยโอ้โห นะครับผม เงินก็ไม่มีจนก็จนแต่ว่าคู่เยอะแยะเลยลูกหลานเต็มเมือง เพราะอะไรไม่มีเทวดาคอยหนุนนำ ก็เลยไม่รวย แต่ว่าอยากรวยทำยังไง ก็ทำบุญเยอะๆ และแผ่บุญกุศลให้แก่เทวดาแล้วท่านจะรวยแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ อาจจะมีคู่ยากนิดนึง คนนี้เข้ามาไม่ดี เทวดาท่านไม่ยอมให้เข้ามาท่านก็เลยไม่มีคู่ แต่พอมีคู่ ไม่มีอะไรปกปักคุ้มครองรักษาท่านท่านก็จนท่านก็ลำบากเจอคนมาตบตีโอ้โหเดี๋ยวมีแฟนคนนี้ เดี๋ยวมีแฟนอีกคนเดี๋ยวก็มีแฟนอีกคน โอ้โหเข้ามาไม่เลือกหน้าเลยแต่ไม่หมด แต่ว่าก็ตื่นเต้นเร้าใจก็เลือกเอาแล้วกันครับว่าจะเอาแบบไหน ท่านจะเอาแบบไหนก็เลือกเอาพอเข้าใจความหมายของคลิปนี้นะครับ เลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาแบบไหนนะครับจะเป็นลูกคุณหนูสวยๆไฮโซไม่มีใครแตะต้องตัวเลย นะครับไม่มีใครเข้ามาในชะตาชีวิตเลยอยู่ขึ้นคาน นะครับ มีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษารวยๆนะครับแต่ว่าถ้าจะเข้ามาสักคนนึงเนี่ยนะ จะเป็นคู่แท้ จะเป็นคนที่ดีเป็นเทวดามาเกิด มาปกปักคุ้มครองรักษาท่านให้ท่านสุขสบายในหน้าที่การงานการเงินมีเงินมีทองใช้เอ้ยแปลกนะคนประเภทนี้นะมีอำนาจมีบารมีอย่าลองดีแต่ว่ากับใครบางคนเนี่ย นะครับลูกหลานเต็มเมือง นะครับแต่ชีวิต มันต้องหมั่นทำบุญนะคนเรานะครับผมแต่ว่ามีลูกเยอะเนี่ยครับผม ได้คู่เยอะแยะมากมายเลยคนนี้ก็มีนะครับกิ๊กคนโน้นกิ๊กคนนี้กิ๊กคนนั้นเยอะแยะมากมายแต่ว่าไม่มีเทวดาประจำตัวคุ้มครองมีแต่ว่า นะครับไม่ได้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระแผ่บุญกุศลนะครับก็มีแฟนง่ายนะ <laughs> อันนี้กลับกันนะครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องคิดให้ดีนะครับผมบางทีเราบุญกุศลมันสูงมากๆหาคนเทียบเคียงได้ยาก นะครับคนมันมีบุญไงคนมันมีบุญนะครับหมอดูเขาถึงทักว่าไอ้คนนี้มีบุญมีแฟนยาก ก็ท่านบางคนบอกอะไรมีบุญแล้วทำไมถึงมีแฟนยากก็แฟนก็ต้องมีบุญเทียบเคียงกับท่านไงศีลมันต้องเท่ากัน นะครับศีลบารมีมันต้องเท่ากันถ้าท่านอยากจะนะครับมีแฟนกิ๊กๆเยอะๆนะไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยนะครับศีลต่ำๆนะครับกินเหล้าสำมะเลเทเมาอ้าวจัดไปนะครับผมอย่าไปคิดนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านเป็นลูกคุณหนูรู้สึกอึดอัดเหลือเกิน แม่บุญเรามันเยอะเกิดมาในฐานะร่ำรวยนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่หมอซันพยายามจะชี้พยายามจะอธิบายนะครับผมนะครับหมอซันจะอธิบายว่าเทวดาท่านไม่ยอมนะครับจันทร์ เสือ ใครอย่าลองดีกับดวงชะตาของท่านโอเคครับกากบาท X ตรงกลางหัวใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ